สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคได้มีโอกาสมาที่ บ้านโอม คนองศักดิ์ครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับว่าพี่น้องเพิ่นห่มกันหยังครับส พาโชคก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า เห็นแต่ YouTube หัวจุ่มกันอยู่นี่ครับพี่น้องเอาตาม
เอา
มาเบิ่งนำกันครับ
802จุดแต่ต้องวดติค่ะ
ปูเพิ่นจะได้หอไม้สารไม้
เจตูเรามาจุดไว้
ยังอยู่คือเก่างามๆอยู่เนาะค่ะ
โอ้จุดไว้แต่ตองวดแต่ถูกบ่ล่มติ
บ่รวมบ่ยัง
โอ้เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนำกันครับ
802ค่ะ
พี่
แตก
ทูบที่เพิ่นจุดไว้
น้องครับ
หาส้มโอ
เอาอันนี้ภาพพี่น้อง
แสดงว่า
FC มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ศาลปู่
แสดงว่าเพิ่นสิให้เลขแล้วครับ
ค่ะบัดนี้
อืมครับ
อัน
ไปฟัง
ปูเพิ่นได้ศาลไม้บ้านไม้สีแดง
นี้ อันนี้เพิ่นเอื้อนศาลหยังน้อนี่เนาะ
ศาลปู
ต้องให้เพิ่นมาอธิบายแล้ว
ศาลปู่ศาลย่าแม่นบ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปถามพี่โอมว่า
สัมภาษณ์ พี่โอมนะครับ
เพิ่นเอิ้นว่าศาลปู
อืม
ใดเนาะค่ะ
อันนี้ก็จุดธูปไว้เนาะครับ 802ด้วยครับ
อันนี้ธูปนี่เจตูเพิ่นจุดไว้ตั้งแต่ตองวดครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ยังสภาพยัง คงเดิมครับ 100%ครับ
มา กับไผ
โนมีแตกมีหลุดเลยครับ
เป็น802นะครับสำหรับเลขธูปนะครับ
ครับ 802เอานี่เลขธูปของเจตูจุดเอาไว้ครับ
อ่า ครับ
ที่ศาลปู่ย่านี่แหละครับ
อืมกับแมน
ศาลปู่ย่านี่แหละครับขอเรียกว่าศาลปู่ย่าเนาะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าเว้าผิดก็ได้
สารปูญานี่ละ ครับ
อันนี้เป็นศาลปู่ย่าที่อยู่บ้านโอม
โอมคนองศักดิ์ ศรี
องศักดิ์ศรีอุดรเนาะ
ครับ
ครับเอาพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวสิพาไปพบกับ
ครับ
โอมคนองศักดิ์ศรีอุดรครับ
ครับ
กงวดนี้ก็ พูดถึงผมฝันเนาะก็ฝันว่าเข้าไปทั้งหลังแบกเก่าปูไปอาจารย์
ครับ
ครับเดี๋ยว
ไปด้านนั้นค่ะ
เอาตามพี่น้อง
ตามไปค่ะบ้านปู
ตามมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
ต้องหาว่า ก็ได้ได้บ้านให้ปู่
งวดออก25แล้วก็ มาบวกกับอัน ออกก็ฝันได้99หันคนก็มาตีหัวตีหางขึ้น99ก็มาเป็น69 96 66เนี่ยเพิ่นก็ได้
ครับ
เพิ่นก็กลับหัวกลับหางเอา ที่มันออก69นะครับ
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกว่า เพิ่นบอกผมว่าห้องบอกว่า99บัดนี้ เอ็ดอันแฟนครับผมก็เลยเอาเก้าเป็นหกกลับหัวกลับหางก็เลยได้เพิ่นได้
6กับ9 เนาะค่ะ
ครับเลยโอนเงินมาให้สร้างนี่แหละครับผม
เดียวกันเนาะ ครับ
แต่งวดนี้ก็ มีอันน้องช่อง YouTube มาจุดไว้ตั้งแต่ต่องวดไปเลยครับ
ครับ
ค่ะ
เราตรงกับความฝันโอมอยู่ ผมฝันว่าโอมสิได้เฮือนหลังใหม่งามงามเฮือนใหม่ มีผู้เฒ่ายืนเลื่อยให้ ยืนเลื่อยให้ เอานี่เลื่อยเข้าเขาว่าสั่นนี่อันนี้ฝันตอน ก่อนเขาสิมาจุดธูปเลยนี่ครับ
ค่ะ ต่องวดเลยบ่ค่ะ
งวดนี้ล่ะที่เราอยู่นี่
จังว่าต่องวด
ครับ
ต่องวดหลังหวยออก
หลังหวยออกแล้วมาจุดธูปก่อนจุดธูปผมมาฝันก่อน แล้วฝันว่าผู้เฒ่าเลื่อยยืนเลื่อยผม เลื่อยเข้าเขาผมมาเลื่อยไหมเอ้าคือเขาแท้เขาตัวซื้อมา80 บาทว่าซั่น
อืม
มีเด็กหน่อยคนหนึ่งก็เลยว่าว่าแมนเด้อซื้อ20 บาท
อืม
นั่นแหละเถียงกันมึงมาเถียงกูตีถามกูเกิดก้อนนี่สารปูว่า บัดนี้ น้องเขามาจุดธูปนะครับ จุดเทเรื่อง8ผมเลยว่าไป อย่าว่าเด้อมาตั้ง80ตรงกันกับ80นี่หลี
นั่น
802พร้อม
ครับ
802
เด็กน้อยเถียงว่า20 บาทเพราะว่า80นี่อันนี้ก็แนวทางเนาะ
ครับ
แต่อันความฝันผมนี่ผมฝันเลี่ยนกันมานะฝันว่าได้ลูก มีคนเอาลูกมาให้ถูกขึ้นถูกขึ้นถูกขึ้นบัดนี้ขึ้น ขึ้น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 ก่อนเนี่ยบัดที่เศร้าฝันอะไรได้บัดฝันเราไปล่ำ เขาเอาลูกมาให้ผม ลูกหน่อยไปใส่ วันนี้ผมก็เล่นกับลูกอยู่ดีๆลูกผมละแลนแล้วมาตกน้ำแลนไปตกน้ำผมเราเป็นลงโดดน้ำลงไปไปเอาลูกน้อยเด็กน้อยขึ้นมาจากน้ำเอาขึ้นมาเราได้ตั้งหัว นี่แหละ ผม ก็เลยมากหลายแต่ผมมากก่อนหาหนึ่งหนึ่งหามาตลอด บัดที่นี่ผมก็เลย มาคิดว่า501ผมมักตัวนี้
501
ผมมักได้นี่แนวทางผมมักได้นี่
ค่ะ
ครับ
ก็ผมสิมัก ก็ผมสิตีเป็น501เล็กน้อยมันเป็น หัวเป็นศูนย์อยู่แล้วนะ
ครับ
แต่ก่อนปูขอมให้ผมได้จำได้ว่าปูขอมให้ตัวนี้ แต่ตอนมันออก06นะครับ ปูแล้วล่ะจับหัวผู้ชายมาให้ผมมันซะ เงินให้ผมไปจับเอา
ค่ะ
ผมก็มาตี05 06 60 06มันเลยออก06ที่หลี แล้วหลายงวดแล้วล่ะหลายปีกายนี่ว่าออก06แล้วล่ะปูเพิ่นบอก ผมได้จำได้ว่า ปูเคยเอาหัวให้แต่เป็นหัวผู้ใหญ่ มันออก06อันนี้หัวเล็กหน่อยมันก็ต้องเป็น01นะผมว่า
ครับ
แต่ฟังได้ว่า01อาจจะเป็นเลขลางเนาะ เพราะว่าเด็กหน่อยมันโดดลงน้ำเด็ก ผมก็เลยไปจับกันมา หัวหลุดปลุดออกมา
อืม
นี่ล่ะ ฝันผมก็เลยมักเลขตัวนี้แหละมัก5115 0110
เพราะว่าพี่โอมนี่ก็จะเชื่อความฝันตัวเองเนาะจ้ะ
ครับผมเป็นคนมักเสือความฝันเจ้าของ
ฝันแม่น
แต่ว่ากะเฮาถามมาเอาโค้งสุดท้ายอีกวันที่ เสาร์ของวันที่15ลองเบิ่งเทียเพิ่นมาเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
ครับ
เฮาก็ต้องรอเบิ่ง คันจังไดจังนึงก็โทรมาก็ได้บ่ต้องมา
จ้ะ
โทรมาหาโอมโอมสิโอมบ่แพงดอกเพราะว่าโอม แต่ละมือมันมีผู้เฒ่าโทรศัพท์มา ขอเพิ่มบุญบารมีน้ำตาผมก็สิออก ผมเลยว่าแม่ผมบ่แม่นอาจารย์เด้ผมบ่ได้เรียนนั่นนี่มาดีแม่เข้าใจอยู่ลูกก็ซั่น
อืม
ผมบ่แม่นอาจารย์บ่แม่นหมอผีบ่แม่นนั่นเด้ผมเป็นพระเอกหมอลำเป็นหัวหน้าวงลำเพลินนาฏศิลป์ แต่ว่าปู่เพิ่นน่ะสิเข้าความฝันผมกับปู่พญานาคสิสลับกันบอกผมลางเที่ยก็บอกอันเดียวกันงวดเดียวกัน จังซี่น่ะ ผมเลยบอกเพิ่นให้เข้าใจที่บ่แม่นอย่ามาเอิ้นผมอาจารย์โอมเด้อแม่เด้อ
ครับ
ผมเลยกระจายพยายามช่อง YouTube ก็บอกลงนำแน่ว่าพี่โอมแล้วบ่ได้เป็นหมอผีบ่ได้เรียนทางนี้มา
ค่ะ
แต่ปู่เพิ่นจะเข้าความฝันบอกเลี้ยงพี่โอมมาตลอด นั่นล่ะเรื่องของเรื่องมันน่ะ
ค่ะส่วนมากจะเป็นความฝันเนาะค่ะ
ความฝันใจโอมมานั่งเอานั่งเอาบ่เป็นมีแต่สวดมนต์นั่งสมาธิซื่อๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็สิเข้าความฝันแล้วงวดนี้ผมได้ว่า ปู่เอ้ยผู้ใดผู้ใดก็โทรศัพท์มาขอเพิ่งบุญบารมีแต่ว่าปู่มีบุญบารมีกับปู่นาคเฮา ปู่มีบุญบารมีผู้เฒ่าขนาดผู้เฒ่าก็ยังโทรศัพท์ให้มาขอเจ้าในกระดานใส่เลข ผมถูกปานนี้ก็ต้องแม่นในอ่านความฝันเด้อปู่เด้อก็เลยวางใส่ล่ะ ปู่เพิ่นสิซอยอยู่ดอกจังได๋ก็ซอย
ค่ะ
เพราะว่าผมก็บอกไปในความฝันว่าผมมัก151กับ501เนี่ยผมมักเด้อผมก็วางใส่ล่ะ
คันสามตัวก็501 ค่ะ
01 105เป็นน่ะ
ค่ะ
ค่ะกายซับอยู่ในนั้นเนาะค่ะ
ครับเพราะว่ามันศูนย์ศูนย์หลายเด้ตอนลูกเสียน่ะ
อืม
อืม
ศูนย์ไหลตีเด็กน้อยอะไร
ค่ะ
ศูนย์ในลูกน้องมาลำว่าบ่เบิ่งลูก
ค่ะ
ศูนย์ขากิเลส
0105เนาะค่ะ
นี่ล่ะผมเขียนให้แล้วเด้ออย่าลืม0105นี่ล่ะ
ค่ะ
สลับเอา
ค่ะ
แล้วก็หาหนึ่งก็อย่าลืมล่ะเพราะว่าอยู่ในสามตัวเนาะ
ตัด
ค่ะ
หกประตู
เราลืมบ่ได้ดิ
หกประตูเลยค่ะ
อืม มันอยู่ในชุดเดียวกันเนาะครับ
ครับ แม่นครับผม
อ่าสิเขียนตัวเลขก่อน
แต่ฝันตองวดกับเลขธูปก็อย่าลืมก็อย่าทิ่มเนาะค่ะ
อย่าถิ่มเห็นว่างวด523มันเนาะ
ค่ะ
ปูเพิ่นให้แต่ต้องงวดปุ๊บเฮาเลยลืมกันคนเลยบ่ถือหลาย
อืม
ค่ะ
ผมเลยไปเลิงน้ำความฝันตอนนั้นตอนนี้ไปแน่จังซี่น่ะ
ค่ะ
ครับ
ผลสุดท้าย ถ้าเก่าปูเพิ่นให้มาสิมัน นี่มันตรงกันกับความฝันผมนี่แหละอันเลขตัวนี้
ครับ
อืม
ก็ได้นี่แหละผมงงคัก
ครับ
800220นี่เนาะค่ะ
อ้อ แล้วมันก็บ่แน่เด้2002เพราะผีบอกคนคนบอกเกิน02มันจะเป็น01
802
ค่ะแม่นค่ะเป็นเลขที่ใกล้เคียงกัน
แม่นบ่ ใกล้เคียงกันอยู่นำกัน
อืม
เอาครับจังได๋ก็ฝากหมอลำเพิ่นนาฏศิลป์ด้วยครับผมโอม คนองศักดิ์ศรีอุดร
ครับ
ฝากติดตามช่อง YouTube ทุกช่องที่มาทายโอมได้ให้เจริญรุ่งเรื่องให้มีแฟนครับติดตามหลายๆเป็นแสนๆเป็นล้านๆคนเด้อสวัสดีครับ
คร
ครับ
ผู้ใดได้
ับ
สวัสดีครับ
โชคได้ลาภก็อย่าลืมมาซอยทำบุญซอยปูเพิ่นเด้อ
ครับ
ซอยธูปซอยเทียนดอกครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เฮือนหอเพิ่นได้แล้วล่ะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่โอมหลายๆ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอานี่แหละครับสำหรับแนวทางตัวเลขของพี่โอมคนองศักดิ์นะครับ ก็มี5005นี่ละเอาพี่น้องกลับเอาเด้อครับ ร่วมกับเลขถูกนะครับ802เลขฝันพี่โอม501ขยายผลออกมาแล้วก็คือ50 51 01นะครับกลับตัวเลขเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับให้พี่น้องโชคดีกันสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ
โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางครับ ตัวเลขแนวทางจาก พี่โอมครับ คนองศักดิ์ ครับศรีอุดรครับ ตัวเลขที่อยู่ทั้งเทิงหันเป็น802เป็นเลขถูกครับ เลขฝัน501ตัดออกมาได้50 51 01ครับ เอาพี่น้องครับไปวิเคราะห์ด้วยครับเด้อก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับ เขามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับแต่ขอให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนครับสำหรับงวดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ